ลุงปาน วันนี้แกอย่ามาทำบุญเจ้า
อ๋อ วันนี้ผมแกงว่าฟากนะครับป้า ผมเห็นนั้นมันออกมางามดี แกงแล้วก็สีท่าจะหวาน ผมก็เลยแกงมาใส่บาตรนะครับป้า เออ บ่ฟักนี่ เหมาะแตะเหมาะว่า เอาไปแกงใส่บาตรมันพูกดีกว่าเนาะ เก็บจากสวนบ้านเฮาเหมาะ ใส่ค่ะ นี่ จักไคร้ แหมเมืองเมืองบ้านเฮาเหรอ แต่อีกเดี๋ยวยังหอมละ หอมแดง กระเทียม แน่ อ่ากะปิ
ธัมโมลุง แกงแบบฟากกับมันไปดีเป็นลำไหนฮั่น ลุงอ่ะยังมาแกงจีนแกงป่ามาทำบุญพ่องตุ๊เจ้าอ่ะ จะได้กินของดีๆลำๆพ่องอ่ะ
ป้าซ้อย ลุงเปิ่นก็ทำมามีสตางค์ก้า เปิ่นก็ทำบุญตามกำลังศรัทธาเปิ่นนะก้า
แต่แกงแบบฟากมาทำบุญอ่ะ มันมาได้บุญเต้าแกงจีนแกงป่านะน้องแจม
แต่ลุงปาน เฮาเข้ามาในวิหารเตอเนาะ
ป่ะครับครับป่ะ
โห เกือบถอดไว้นี่ไม่ไหนเหีย โห เขาก็ถอดไว้ตัดเนี่ย โห เกือบหาย แล้วไผ่ไปบไดีแต่บไดีว่าอี เฮ้ย ลมบดีเหงาดูไผ่ที่ไหนมันลักเกือบพาไปน่ะ มันอย่ามาเป็นจะอี้นะ โอ้ย สอกจะได้ก็บะหมี่นะจะได้เห็นนะเกือบหายน่ะ
อะอย่างนะป้า มายืนจมอย่างหน้าวัดนี่
ไม่หลวงก็เกิบป้าหายอ่ะ
ไปหายไปไหนมันก็อยู่แต่หมู่เนี่ยกับป้า
ป้าหาละโซ่จะได้ก็บบปะนะ ป้าจำได้ว่าป้าถอดไปหน้าวิหารนั่นน่ะตัดท่านเลยอะ ลงมาบหันละมี
มันจะไปไปที่ไหนมันก็อยู่แต่เนี่ยป้าไผ่ที่ไหนมันจะมาลักเกิบป้าฮะมันต้องหมี
ก็บัลลักบัลลักแล้วมันยังบ่มีหรอ โซ่จะได้ก็บบป้าอะ
คือพอล้อเอาไปไว้ลืมที่ไหนก็ร้องพอล้อพอล้อ พอพอล้อไปทอดเนี่ยทอดหายที่ไหนห้อง
บ่ลืมแม่หลวงป้าจำได้กะป้าถอดป้าตานะ อุ้ย ไผที่ไหนดู
โอ้ลุงมาเดี๋ยวใกล้แจ้งบ้านเฮานี่หนาวแล้วตะ
มันหนาวแล้วประเดี๋ยวน่ะ
อืม
ปูปัน ปูขี้ลักลักเกิบใหม่ป้าถอดมาเลย ลักเกิบป้าไปอย่างถอดมา
ลากไอ้อย่างป้า
ก็ลักเกิบใหม่ป้านะก้าเฮ้ยแม่หลวงฝากสลุงกับมาเลยปูปันถอดมาประเดี๋ยวนี้
ไอ้อย่าง
ถอดมา
ไอ้อย่างเนี่ยป้าไอ้อย่างเนี่ย
เนี่ยเกือบป้า
อันนี้ล่ำเหลือนะป้า
เฮ้ยขี้ลักขี้โจก
ว่าไปเลยป้าอันเนี้ยมันของผมน้องแจมลุงฝากกำเหรอ
เจ้า
ป้าป้าว่าไปเลยอันเนี้ยไม่เป็นของผม
ไปใจไงอันเนี้ยมันเกิบใหม่ป้าลุงอ่ะจะเอาสตังค์ที่ไหนมาซื้อเกิบขนาดลุงไปทำบุญอ่ะลุงยังแกงมาฟักหมดเลยตัวเจ้าเลยอันเนี้ยมันของป้า
ของผม
ป้า เดี๋ยวก่อนมันก็เหมือนกันไปได้ก้า
เอาน้องแจมก่อนเออ
เออ
ป้าจำได้แน่นอนน้องแจมอันเนี้ยมันเกิบป้า
ป้าอันเนี้ยมันของผม
ลุง ลุงจะไปมาบอกอันนี้มันของป้า
มันมาเจ้เกิบป้า ป้าเกิบกูเนี่ยมาเป็นเกิบของลุงปัน
ผู้ช่วยจะไปมาเข้าข้างกันเด้อ
ป้าไม่ได้เข้าข้างครับแม่หลวงเกิบป้าท่านอยู่ในสลุงท่าน
แต่กะ อายุตั้งแต่เจ้าไม่หลวงย่ำหัน
เอาไว้ไหนดีเนี่ย เกือกซ้ำซื้อมาใหม่ฮะกลัวหาย ไว้ไหนก็หาย น้องน้อง ลุงนั่นน่ะ แกงบะฟักหมุนมาทำบุญใส่บาตรอีวะ โอ้ ปบ่เอาจีนเอาป่าอย่างมาพ่องเนาะ อืม ป่านี่เอ็นดูตัวเจ้าโท
เกิบ เอามาอย่างอ่ะ
แล้วน้องเหรอเอาอย่างมาใส่บาตร
น้องเอาข้าวต้มมัดเจ้า
โอ้ดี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  โห เกิบหาย ตะกี้เขาถอดไว้ตัดนี่ตัดแต่เลยนะ แล้วมันหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยคนอย่ามาบดีแต่บดีว่ามันลักเกิบใหม่เฮาไปกันเนี่ย เฮ้ย
ไอ้หยังอ่ะ เอาพูดไปพูดละฮัน ละฮัน
น่ะป้าแล้วป้าเอาเกลือไปใส่อย่างในสลุงนี่
ก็เกิบใหม่ป้าป้ากลัวมันหายอ่ะ ถอดไว้ก็กลัวหายนะกะก็เลยใส่ไว้ในสลูงอ่ะ
อันล่ำเหลือ
เป็นใดป้ากลัวเกิบหายนอทอดเกิบใส่สลุงแล้วเข้าไปนั่งอยู่ในวิหารเล่าขวานเปิ้นจนเปิ้นลืมเกิบต่อเก่านะป้านอ
ฮะ
เออนะป้า แล้วก็มาหน้าโตดคนอื่นไปเรื่อยอ่ะเออตัวเก่าขี้ลืมแล้วมาโตดลุงได้ได
แม่น
น่ะป้า กำนี่น่ะต้องเอาเกลือเข้าไปในวิหารหูกอ
ก็มันเหมือนกันหรอเนี่ยนะเหมือนกันแต่เหมือนกันว่า
อ๋อ นี่หมายให้เรียบร้อยละ อ่ะอันนี้ของลุงปัน
นั่นนะป้ากำนี้นะไปทอดเหี่ยไว้ไหนอ่ะเขาก็ตึงเอามันคืนถูกคน
โหจะอี้กะแม่หลวงดีดีลุงสอบจะแตะ กำนี้นะ ไผ่ไม่ต้องล่างไผ่ละอายที่จะบานเปิ้น
ป้าขอสุมานะเจ้า
อันนี้เขียนชื่อลุงปันอันนี้เขียนชื่อป้าสร้อยถ้ายังกลัวหายบะป้อเตือจะใส่น้ำสกุลฮื้อตัวใส่บ้านเลขที่แล้วก็เบอร์โทรถ้าไปถอดละบ้านใต้เพื่อตือเอามาคืนถูกแน่
ขอบคุณแม่หลวงเจ้า
น่ะ